อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้ อยากชวนมาที่ครัวคุณหวาน กุ้งอบภูเขาบางใหญ่ วันนี้เป็นวันจ่าย พรุ่งนี้เป็นวันตรุษจีน เมนูแนะนำกุ้งอบภูเขาครัวคุณหวาน ใช้กุ้งก้ามกราม แปดถึงสิบ ตัวโล ราดด้วยซอสสูตรเฉพาะ เวลาเสิร์ฟจะจุดไฟเผาเหมือนภูเขาไฟ เมนูต้อนรับตรุษจีน ปลากระพงต้มเผือก ปลากระพงสดแล่เป็นชิ้นๆนำมาต้มกับเผือกในน้ำซุปผัดหมี่แซ่จิ๋วหน้าปู เชฟเล่นกระทะเล่นไฟเก่งมาก หอมกระทะเครื่องแน่นๆ ออเดิร์ฟร้อนก็ไม่เบา ประกอบด้วยแห้กึนทอด สลัดกุ้งกรอบ เป็ดย่างฮ่องกง และหูฉลามผัดแห้งที่สำคัญที่สุดอยากแนะนำเป็ดย่างฮ่องกงหนังกรอบตามคุณหรีดไปเลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดมาที่ครัวคุณหวานกุ้งอบภูเขาบางใหญ่ รับเทศกาลตรุษจีนเลย และพรุ่งนี้ก็เป็นวันชิวอีกตรุษจีน เรามาคุยกับเจ้าของร้าน คุณทิติพันธ์ตั้นเกษมขจรศรีอามจ๋าสวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อามบอกเราสิว่าเมนูที่เราภูมิใจนำเสนออยากให้ทุกคนนำไปทานและนำไปไหว้บรรพบุรุษมีอะไรจ๊ะ
เมนูแรกครับ กุ้งอบภูเขาครัวคุณหวาน เราใช้กุ้งก้ามกราม แปด ตัวถึง สิบ ตัวโล นำไปราดกับน้ำซอสสูตรเฉพาะของทางร้าน ยกมาเสิร์ฟที่โต๊ะสดๆร้อนๆและจุดไฟพร้อมกับตัวภูเขาไฟ ให้ทุกท่านถึงโต๊ะ
เอาเมนูที่สองจ๊ะ
เมนูปลากระพงต้มเผือกครับ ใช้ปลากระพงเป็นไซส์เก้าขีดถึงหนึ่งตัวโลนำไปทอด น้ำซุปที่มีเผือกปลาตาเดียวทอด
ค่ะ
หวานหอมกลมกล่อมครับ
เมนูที่สามจ๊ะ
ผัดหมี่แซ่จิ๋วหน้าปูครับของร้านเราเนี่ยเส้นเหนียวนุ่มไม่ขาด พร้อมด้วยกุ้งปลาหมึกแฮมชิ้นใหญ่ๆ เครื่องแน่นครับ ใช้เทคนิคการผัดของเชฟเพื่อให้เกิดความหอมของเส้นกับกระทะโรยด้วยเนื้อปูก้อนใหญ่พิเศษ
ไปต่อจ้ะ
เป็นออเดิร์ฟร้อนครับ ในจานออเดิร์ฟร้อนจะมีทั้งหมด ห้า อย่างด้วยกันครับ อย่างแรกเป็นเป็ดย่างฮ่องกง จะใช้ย่างเตาถ่านครับหมักด้วยเครื่องหมักสมุนไพร แฮกึ้นทอด แล้วก็สลัดกุ้งกรอบ หูฉลามผัดแห้งครับ
ยังไม่จบแค่นั้นนี่อีกค่ะ
เมนูหน่อไม้ทะเลเจียนน้ำแดงกุ้งใหญ่ครับ ทางเชฟของร้านเราจะเอาหน่อไม้มาคั่วกับกระทะให้เกิดความหอม นำไปเจียนกับน้ำซุปที่มีการตุ๋นข้ามคืน ใช้เครื่องสมุนไพรจีน หมักนำมาเจียนกับกุ้งก้ามกรามเพื่อให้เกิดความกลมกล่อมและน่ารับประทานครับ
ค่ะ อีกหนึ่งเมนูนี่คือ
เป็ดย่างโบราณใช้เป็ดเชอรี่ไซส์จัมโบ้ใช้เครื่องหมักสูตรพิเศษของทางร้านโดยเชฟนำไปย่างกับเตาถ่านหนังตึง
มากันได้เลยค่ะครัวคุณหวานติดต่อสั่งอาหารไปหมายเลขครับ
ครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง เราหยุดทุกวันจันทร์สัปดาห์ที่สองและสัปดาห์ที่สี่ของทุกเดือน แต่วันนี้เราเปิดรับบริการตามปกติครับ
ดังนั้นวันนี้เลยต้องขอการันตีความอร่อยให้ครัวคุณหวานกุ้งอบภูเขาบางใหญ่หมู่บ้านบางใหญ่ซิตี้เป็นอร่อยเลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ครัวคุณหวานกุ้งอบภูเขาบางใหญ่ ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านบางใหญ่ซิตี้ซอย สิบเก้า ตรงไป สามร้อย เมตร ร้านอยู่ขวามือ ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับครัวคุณหวาน กุ้งอบภูเขาบางใหญ่ คือเมนูนี้เลยครับ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมชืออีติ้งย่าผิงฉังสวัสดีค่ะ